ฉันอ้อมายนค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบกว่า ตรวจมะเร็งเต้านม แต่พอไปตรวจก็แจ็คพอตเลย คำไปแป๊บเดียวก็เจอ เป็นมะเร็งเต้านมก็ตกใจ กลับมาบ้านตั้งสติว่าจะทำยังไงดี ไม่คิดว่ามันจะมีการเจ็บปวดอะไร เราก็เลยว่าตัดสินใจว่าไม่รักษาดีกว่า ก็ศึกษาดูว่ามะเร็งไม่ควรจะทานอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็ควบคุมเรื่องอาหาร แล้วก็อยู่อยู่มาได้เรื่อยๆ โดยใช้ชีวิตปกติเลยไม่เคยพบแพทย์อะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ประมาณสักห้าปี ก้อนมันเริ่มโตขึ้นจนเรารู้สึกได้ชัดเจน เราก็ ไม่ยังไงก็ไม่ไป เพราะปกตินี่เคยเห็นคนเป็นแล้วไปไปทำด้านแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเขาก็แย่ลง บางคนก็ไม่อยู่ เราก็คิดว่าไม่อะยังไงตายก็ตาย อยู่มันไปแบบนี้ เราก็ดูแลของเราไปปกติก็ไม่เครียดกับมันมาก แล้วเต้ามันก็เริ่มโตขึ้น ถึงตอนนั้นบริเวณข้างใต้นี่จะเกิดเป็นแผลพุพองขึ้นมา พุพองเป็นเหมือนสีแบบช้ำเลือด พอเต้าโตขึ้นมาเริ่มอึดอัด เริ่มอึดอัดข้างใน จุดที่เต้าบางที่สุดใช้ ไม้จิ้มฟันจุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็มาเขี่ยให้มันแตกออกมา เต้ามันก็ยุบลง ตอนแรกเราก็ดีใจว่ามันยุบแต่พอผ่านไปมะเร็งมันแอนตี้กับตัวเราแบบอย่างอย่างหนัก แล้วจากนั้นมันก็เจาะไม่ได้ หาทางรอดให้ตัวเอง พยายามจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ คือมันมันเจาะไม่ได้แล้ว ก็เลยปล่อย แล้วจากนั้นอาการข้างเคียงมันก็จะเกิดขึ้น จะป่วยบ่อยมาก เข้าโรงพยาบาลบ่อยก็คือเป็นไอหรือว่าเป็นหวัดติดหวัดง่าย คืออาหารไม่ได้ แล้วก็ปากสองข้างนี้จะเปื่อย คือทุกอย่างมันจะแย่ลงผิวแล้วก็เหลือง พอกำมือเนี่ยแทนที่เป็นสีเลือดมันก็กลายเป็นสีเขียว เลือดในตัวมันจะไม่มี คือทุกอย่างมันมันแย่ลง จน เดินขึ้นบันได ได้แค่สามขั้น เราเดินจะไม่ไหวแล้วคลานก็ไม่ไหว จากนั้นก็ปล่อย บอกว่านี่ปล่อยแล้วนะ บอกว่าไม่เจาะแล้วนะ คือปล่อยให้มันโต ในที่สุดครับมันระเบิดออกมา มันเริ่มแย่ลงสามีบอกว่าทนทนสู้ๆ สักวันหนึ่งต้องมีต้องมียาดีที่มันไม่ไม่ต้องคีโม ไม่ต้องฉายแสง ให้เราอดทนก็บอกว่ามันคงไม่มีแล้วแหละ ตอนนั้นคือเราคิดว่าน่าจะใกล้ตายแล้ว พอดีบังเอิญสามีได้ดูทีวี แล้วก็เลยไปค้นสามีค้นหาดู สามีก็ไปหาซื้อมาแล้วก็บอกว่าลองลองทานหน่อย ก็บอกว่ามันมันไม่ได้แล้วแหละ คงไม่ทันอ่ะสามีก็บอกว่ายังไงก็ต้องลองต้องต้องลองให้ได้ เพราะว่ามันมันอาจจะช่วยให้เรารอดได้ ก็เลยทดลองทาน พอทานได้สักสามวันเราก็รู้สึกว่าเราไอน้อยลง เจ็บคอน้อยลง มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ทุกอย่างมันกลับมาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ร่างกายก็กลับมาแข็งแรง เราก็งงเหมือนกันว่ามันมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย จนประมาณสักห้าเดือนก็พาออกไปเที่ยวข้างนอกก็ไปได้ ฝากถึงทุกท่านที่เป็นมะเร็งอยู่ เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ เราต้องมั่นใจ เราต้องสู้ได้ เราต่อสู้กับมันโดยที่ไม่ต้องไปวิตกกังวลเกี่ยวกับการที่เราเป็นมะเร็งเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นอะไรอย่าไปใส่ใจกับมันมาก เราใช้ชีวิตประจำวันของเราปกติไป แล้วก็หาวิธีรักษาดูแลสุขภาพเราให้ดีเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกายที่สำคัญคือกำลังใจจากคนรอบข้าง จากคนที่เรารักค่ะ